ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ ตอนนี้เป็นรถ MU-X 2021 นะคะ หรือ MU-X 2022 ไหมคะ ตัวล่าสุดตอนนี้ลูกค้ากำลังปูพรม 5D อยู่นะคะ ให้พนักงานที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ปูพรมให้อยู่นะคะ พรมมันจะล็อกเข้ารูปรถหมดเลยนะคะ แล้วก็สั่งทำถ้วยมือเปิด แบบลายเคฟล่าค่ะ
ถ้ามันได้ดึงผ้ายางมัน
สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ลูกคันนี้กำลัง ติดตั้งเรียบร้อยก็คือเอว หลังนะคะ แล้วก็สเกิร์ตหลังนะคะ ติดตั้งกันเรียบร้อยแล้ว กำลังปูพรมฟิล์มก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ครอบบันไดด้านข้าง ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครอบบันไดเป็นสีตามตัวรถ มือเปิดเป็นลายเคฟล่าตัวนี้ต้องสั่งผลิตนะคะ สั่งผลิตเท่านั้น ครอบกระจกเคฟล่านะคะ ตอนนี้ข้างหน้าก็ใส่เรียบร้อยแล้ว สวยงามค่ะ มีกระจังก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะคุณลูกค้า สวยมากเลย สำหรับลูกค้าที่เป็น กำลังจองรถอยู่หรือซื้อแล้วอยากมาแต่งแบบนี้ได้เลยนะคะ มาสั่งก่อนล่วงหน้านะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ